อันนี้พูดถึงประโยคและประโยค ที่ประโยคที่หนึ่งเขาบอกว่าหนีเย่าหนาเก้อใช่ที่เราอ่านเมื่อกี้จำได้ไหมคะ คุณ
เจ้าหนาเออ
ต้องการอาหารแบบไหน
ไหน
ต้องการอาหารยังไงแบบไหน จำได้ไหมคะเมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ
อาหาร
ใช่นะคะ
แบบไหน
ต่อไปนะคะ ประโยคที่สอง ประโยคที่สองเขาบอกว่าตัวเฉาเฉียน
ตัวชาวตัวชาวเฉียน
ค่ะ
ตัว
ตัวเฉาเฉียนจะได้ไหมคะแปลว่าอะไร
ตัวชาว อะไรนะ เท่าไหร่เหรอ
ค่ะราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
ค่ะราคาเท่าไหร่ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะประโยคที่สาม我要这个
我要
这要哪个
我要这个
还要哪个
还要哪个
ค่ะฉันต้องการอันนี้
ฉันต้องการแบบแบบนี้
ค่ะและยัง และยัง
และ ต้องการอันแบบนี้อันนี้อะไรนะ ฉันฉันต้องการ
พี่อู้สังเกตนะคะเจอเกอร์ก็คืออันนี้ใช่ไหม
这个我要
ค่ะ หน้าเกอร์ก็คืออันนั้น แบบนี้แบบนั้นนะคะ
这个คืออันนี้ หน้าเกอร์เหรอคะ
ค่ะคืออันนั้นค่ะฉันต้องการอันนี้และก็ยังต้องการอันนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าเกอร์ อันนั้น เจอ
ค่ะ
หน้า
โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ตี้จื้อประโยคที่สี่ อีก้งตัวเฉาเฉียนคุณไหมคะ
อีก้งอีก้ง หนึ่ง อีก้ง
อีก้งก็คือ รวมกันทั้งหมดแปลว่าทั้งหมดค่ะ ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ทั้งหมดเป็นเงินอยู่เท่าไหร่ค่ะ
ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ อีก้งตัวสาวเฉียน
ค่ะ
ก้งตัวสาวเฉียน เลยนะอีก้ง
มันเงียบไปเลยเนี่ย
ตัวสาว
ปวดหัวแล้ว
เฉียน
ปันปันให้จะไปอันซุยเจียวเท่านั้นหรอ
<laughs>
ปันปันให้จะซุยเจียวแล้วไปนอนหลับซะแล้วมั้ง <laughs> ต่อไปนะคะ
ให้ราคา
คะ
ถ้าสมมติว่าเราจะถามว่า ให้ราคาเท่าไหร่อย่างนี้ล่ะคะ
ราคาเท่าไหร่ใช้ง่ายๆเลยค่ะตัวเฉาเฉียนอีก้งตัวเฉาเฉียน
อีก้งตัวเฉาเฉียนทั้งหมดราคาเท่าไหร่
ค่ะ ทั้งหมดราคาเท่าไหร่
อ๋อ
ถ้า ถ้าสมมติในกรณีที่ เราจะต่อราคา หรือเปล่า จะต่อเขาเหรอ ถ้าต่ออาจจะบอกว่าใช่กุ้ยเลยแพงจังเลย
ใช่กุ้ยเลยแพงจังเลย
อืม
สีส้ม
แล้วเราก็บอกว่าเพียนอี一点八ลดอีกหน่อยได้ไหมถูกลงอีกหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเพียนอี一点八
ให้มากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ให้คือว่าราคาอยู่ยี่สิบเนาะเราขอสมมติว่าเราไป เขามาต่อเราอย่างเงี้ยเราว่าขออีกนิดนึง
จะเพิ่มขึ้น
เราบอก ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือคือปกติมันจะไม่มีประโยคนี้นะคะพิวพิวก็คือถ้าเขาต่อเขาบอกว่าเพียนอี一点八ก็คือถูกลงอีกหน่อยได้ไหมพิวก็ต้องบอกว่า ผู้เพียนอีไม่แพงนะต้องบอกว่าผู้เพียนอีนะไม่แพงเลย
อืม
อืมแล้วต้องบอกเขาว่าเนี่ยไม่แพง ผู้เพียนอีเอ่อผู้
ปูอะไรนะคะปู
ก็คือเขาบอกว่าเพียนอี一点八ถูกลงอีกหน่อยได้ไหมพิวก็ต้องบอกว่าโอ้กุ้ยกุ้ยเลยไม่ได้แพงเลยนะกุ้ย
กุ้ยเลยไม่แพง
กูให้กุ้ยเลยก็ได้ไม่แพงเลยไม่ไม่แพงไม่แพงมากเกินไปนะ
ค่ะค่ะ
เออแล้วก็เพียนอีราคาเนี่ยถูกที่สุดแล้ว
ไทเกอร์ราคานี้
เจอเจอเพียนอีราคาเนี่ยถูกที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะจะต้องเอาไปเอาสับแล้วมาไปไปเรียงกัน
พี่ขายของหรือเปล่าคะพี่จะไปต่อคนจีนใช่ไหม
ใช่ ใช่ หรือว่าราคาคนจีนมาซื้อของเราเงี้ยแล้ว
อ๋อค่ะแล้วเขาอาจจะบอกว่า
คนจีนมาซื้อของเราแล้วเขาจะต่อราคา
อ่า ค่ะส่วนใหญ่คนจีนจะพูดว่า เออ这个太贵了อันเนี้ยของเธออะราคาเธอสินค้าเธออันเนี้ยแพงจังเลย เราต้องบอกว่า不太贵เลยไม่แพงเลยนะ
ปูไทย ปูไทย
不太贵เลยไม่แพงแล้วราคาเนี้ยกุ้ยเลยค่ะ
กุ้ยเลย ปูไทยกุ้ยเลย
คิดออกไหม
ใช่ค่ะปูไทย
กุ้ยเลย
กุ้ยเลย
กุ้ยค่ะ
ไม่แพง
ไม่แพงเลยไม่แพงแล้วนะราคาเนี้ย
ไม่แพงแล้ว นะ
แล้วบอกถ้าพูดง่ายๆแบบภาษาคนกันเองก็แบบ这个便宜便宜เลยแบบ คือยังไงอะอันเนี้ยถูกที่สุดแล้วเหมือน便宜อะไรก็ได้พูดให้เขาบอกว่ามันถูกที่สุดแล้วนะราคาเนี้ยคุณไม่ควรจะต่อฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือถ้าเราพูดประโยคนี้ปุ๊บไม่แพงเลยนะราคาเนี้ยถูกที่สุดแล้วคนจีนอ่ะเขาจะไม่ต่ออีกเพราะว่าไม่รู้จะต่อยังไงแล้วอ่ะ
อ๋อไม่แพงแล้วนะปูไทยกุ้ยเลยแค่นี้ใช่ไหมคะไม่แพงแล้ว
ค่ะ ไม่แพงเลยบอก不太贵เลยไม่แพงแล้วนะแล้วบอกว่า这个便宜เลยราคาเนี้ยถูกที่สุดแล้วอย่างเงี้ย
เจอเกอร์อะไรนะคะ
便宜
เผียน
便宜便宜เลย
เผียน อี
ค่ะราคาเนี้ยถูกที่สุดแล้วอืม
เลอ ราคานี้
ถ้าเขาบอกว่าอ่า
ถูกที่สุดแล้ว
มันจะมีอีกประโยคนึงเขาบอกว่า便宜一点
เจอเกอร์เพียน
吧ถูกอีกหน่อยได้ไหม ก็บอกว่าผู้เคยอีผู้เคยอีไม่ได้แล้ว ถ้าเขาต่ออีกนะบอกผู้เคยอีไม่ได้แล้วอืม
อืม เจอเกอร์เพียนอีเลยราคานี้ถูกแล้ว
ค่ะ ถ้าพี่อูพูดอย่างนั้นปุ๊บเขาสวนกันมาอีกว่า อ่า便宜一点吧ถูกอีกหน่อยได้ไหม ก็บอกว่าผู้เคยอีผู้เคยอีเลยนะบอกไม่ได้แล้วนะคะถ้าถูกกว่านี้ฉันขาย
ผู้เคยอีกไม่ได้ไม่ได้
ค่ะถ้าถูกกว่านี้ฉันขายให้คุณไม่ได้แล้วล่ะฉันจะขาดทุนเลยอย่างเงี้ย
เคย อีก
ค่ะ
ไม่ได้
แต่ปกติถ้าสมมุติคนจีนบางคน มันไม่ทุกคนเนาะบางคนรับกับราคานี้ได้ เขาซื้อ เขาจะต่อเขาต่อเป็นพิธีเหมือนที่คนเพราะว่าที่ประเทศจีนนะเขาจะต่อกันกระหน่ำเป็น summer sale เขาทีลดลดกระหน่ำค่ะ
ใช่
เขาก็เลยติดนิสัยมาต่อคนไทยถ้าคนไทยลดให้เขาไม่ได้ อยู่ที่ว่าถ้าเขาชอบจริงเขาก็ซื้อถ้าเขาไม่ชอบ เขาก็ไม่ซื้อ เขาก็จะต่อเป็นพิธีไป
เหมือนเหมือน เหมือนว่าเขาตั้งราคามาอย่างเงี้ยแต่เราซื้อไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม
ค่ะก็คือถ้าเขาซื้อไม่ได้พี่อาจจะพูดในราคาสมมติพี่ขายอืมเท่าไหร่ดี เออชื่อควายสมมติขายยี่สิบบาท สมมติเขาต่อพี่อีกนิดนึงพี่อาจจะบอกว่าเคยอีได้อาจจะเหลือสัก ชื่อจิ๋วควายลดให้หนึ่งบาทเหลือสิบเก้าสิบเก้าบาทเนี้ย
อ่า เดี๋ยวพี่เข้าใจแต่ถ้า
ก็ได้อยู่นะก็ได้นะ
มันลดแต่เราจะบอกว่าว่าเขาเขาตั้งมาอยู่ยี่ สามสิบแต่เราจะขอเขาอีกเป็นสามสิบสี่สามสิบห้าอย่างเงี้ยสามสิบสองเงี้ย
อ่าขอเป็นสามสี่สอง
ใช่
ถ้าสมมติเขาบอกว่า 便宜一点吧อ่า三三十块吧สามสิบบาทได้ไหมใช่ไหมเขาตอบอย่างนี้แล้วพี่บอกว่า不可以
ไม่ได้
三十五块ไม่ได้ฉันให้ได้สามสิบห้าเท่านั้น
อื
เขาก็จะโอเคซื้อในราคาสามสิบห้า
ม อืม ฉันให้ได้ราคา
อ่า
สามสิบห้า
อาจจะบอกว่า我给啊三十五块ฉันให้แค่สามสิบห้านะ
วอ
แต่ต้องบอกผู้
วอเกยเหรอคะ
我给ค่ะเกยหมายถึงฉันให้ประมาณอ่าราคาสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะหรือว่า
เกยเกย
ค่ะให้ราคาได้แค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นคุณต่อสามสี่ฉันก็ไม่ขายไง
วอเกย อื วอเกย
ค่ะ
ซาน หรืออู่เนี่ยนะ
ชื่ออู อูเหรียญอูไฟค่ะประมาณสามฉันให้ให้สามสิบห้าบาทคุณต่อสามสิบก็พุ่งเออีไม่ได้
อืมค่ะค่ะ
มันไม่มีมันไม่มีแบบเราก็ขึ้นเองไม่มีคือสมมติราคาพี่ไม่ติดแต่เขาอาจจะต่อเลยสามสิบ
บาทเท่านั้น ค่ะค่ะโอเค
ค่ะมันจะมีกันต่อแค่นี้แหละค่ะคุณจีน บางรายก็หยิบแล้วไม่ซื้อก็มีนะคะ เคยไปเดินกับพวกเขาแล้วอายมากที่ถนนคนเดินพี่อุ
<laughs>
คิดสภาพ แม่ค้าด่าด่าเป็นภาษาไทยแต่แต่เพื่อนคนจีนฟังไม่รู้เรื่องไงคะก็เลยทำหน้างง ก็จะบอกว่าเออ 他说啊他说我什么เขาพูดถึงฉันว่าไงอย่างเงี้ยค่ะคนจีนก็ชอบถามเราเรากลัวมันมีเรื่องกันแล้วก็บอกว่าอ๋อ หัวพูดเล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันเขาพูดอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ คือความจริงเรารู้ว่าแม่ค้าด่าเขาอยู่เนี่ย
อ๋อ <laughs> เขาต่อเกินเนาะ
ก็จะเป็น แต่จะบอกว่า อาทาว่าหนีนะเขาด่าเธอนะก็มันกระไรอยู่เนาะก็ รักษาน้ำใจให้สองฝ่าย
อืม เยอะเยอะอยู่นะต้อง
ค่ะแต่แต่คนจีนจะชอบซื้ออะไรที่แปลกๆอย่างเช่นเสื้อผ้าของกิน ไม่รู้พี่อู้ขายอะไรนะไม่รู้ว่าขายอะไร
อืม <laughs> พี่ทำลำไยอะค่ะ
อ๋อน่าน่าจะโอเค พี่ส่งออกเหรอคะ
ไม่พี่ก็ซื้อซื้อซื้อให้คนจีนนะคะ
อ๋อค่ะขายอีหลงเหยียนเนี่ยเหรอคะ
ทุเรียนทุเรียนด้วย
ขายหลิวอ่า หลิวเหรียญ
เอาเข้าโรงงานนะคะ
ค่ะ
โรงงานคนจีนนั่นแหละ
อ๋อ คือพี่ขายส่งให้เขาใช่ไหม
แต่บางครั้งเขา ใช่ใช่
อืม
แต่บางครั้งเขาเขา เราเราเราโรงงานหนึ่งเขาให้ราคาเท่านี้อีกโรงงานหนึ่งให้ราคาแต่คนจีนเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยแต่เราเขามันมันฟัง มันสื่อกันไม่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อค่ะให้เรารู้คร่าวๆเวลาเขาต่อแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พี่ต้องอย่าหลุดนะคือประมาณว่าพี่ราคานี้พี่ราคานี้นะถ้าพี่ลดให้เขาพี่อาจจะบาทสองบาททองนะ
ไม่ไม่บางครั้งเขาเขา บางครั้งเขามาราคาต่ำเกินโรงงานอีกโรงงานหนึ่งเขาให้สูงแล้วก็พี่ก็คุยไม่ได้แล้วพี่ก็ โจทย์เอา
เราก็บอกผู้เหออีผู้เหออีฉันไม่ได้ผู้หมายเลยก็ได้ฉันไม่ขายให้คุณละอย่างเงี้ยคือตัดบทสุดๆอะคือถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ทำการค้าเขาจริงๆนะ
อื ม
แต่ถ้าผู้เหออีก็คือไม่ได้ไม่ได้จริงๆ
ผู้ผู้ ผู้อะไรนะฉันไม่ขายให้เลยผู้ผู้เขออีไม่ได้แต่ผู้ไหมพูดอะไรผู้ไหม
ผู้เหออี ผู้หมายเลยคือไม่ขายให้คุณแล้ว
ผู้ไหมเลยไม่ขายแล้ว ฉันขายไปแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
แต่แต่ผู้หมายเลยนี่คือเป็นคำพูดที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะทำลายจิตใจเขาหน่อยแต่ถ้าพี่บอกว่าผู้อีไม่ได้ราคานี้อาจจะบอกว่า
ใช่
หรือถ้าสมมุติ แต่ความจริง ถ้าเราพูดตรงๆมันก็ดีกว่านะคนจีนมันเข้าใจยากไหม ขายแล้วหรือว่า ยังไงดี
ค่ะค่ะเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปไม่เป็นไร
ก็ถ้าวิธีง่ายๆก็คือถ้าเขาพูดมาพี่ก็ต่อให้มันสูงขึ้นแล้วกัน
บางครั้งพี่ <laughs> ใช่
ก็ถามเขาดูว่าเคยอีมาโอเคไหมได้ไหมราคานี้
บางครั้งไม่ บางครั้งไม่ได้นะพี่ก็พี่ก็จดตัวเลขของไทยเราไปให้เขา
ค่ะค่ะ
อืม
พี่ก็ใส่ย้อยใส่ไขว้ไปก็ได้เดี๋ยวเขาเข้าใจ แต่ลืมบอกไว้ว่า หนึ่งหยวนคนหนึ่งหยวนของคนจีนเท่ากับห้าจุดห้าบาทของไทยใช่ไหมตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เหรียญเงิน
ห้าบาทกว่าห้าจุดเจ็ดหรือเปล่า
ห้า ห้าจุดเจ็ดแล้วใช่ไหมคะตัวเนี้ย
ใช่แต่ฮ่องกงอยู่สี่บาทสี่บาทกว่า
ค่ะค่ะ พี่อย่าจดผิดแล้วกันนะ ตัวเลขคือสำคัญของเงินทอง
<laughs>
โอเคนะคะต่อประโยคที่ห้าเนาะ十五块四
ค่ะ 十五块四
เป็นเงินอยู่เท่าไหร่คะพี่อุ
五สิบห้า สิบห้าหยวน
สี่ ห้าหยวนสี่อะไรคะสี่เหมา
สี่เหมา
ค่ะต่อไปนะคะ第六什么颜色的好
ที่ ที่ อะไรนะที่ลี่ เฉินเมอ
第六คือข้อที่หกค่ะพี่ไม่ต้องกด第六นะ
อ๋อค่ะ
นี่คือพูดให้ฟังเฉยๆคือข้อที่หก什么颜色的好เขาบอกว่าสีไหนถึงจะดี ใช่ไหม สีอะไรถึงจะดีล่ะ คำถามที่เขาพูดเมื่อกี้ที่เราอ่านเนาะ
จ้ะค่ะ
ปันปัน เงียบไปเลยอะ
<laughs>
จะเรียนอยู่ไหมหรือเธอจะ เสียเคอหลับไปละหลงเหลือแล้วนะอัน ต่อไปนะคะประโยคที่เจ็ดเคยเจอจุดมายาก สีดำดีไหม
สีดำมีไหม
พี่ทำไงกับมันปันเนี่ยจะหมดชั่วโมงแล้วนะแต่เธอยังมาตอบตอบสนองพี่เลยนะ
<laughs>
เรียกแล้วไม่ขานรับ ค่ะ
แต่แกยังเปิดอยู่ไหมคะเปิดหน้าอยู่
เห็นเห็นเปิดหน้าจออยู่ค่ะพี่อูแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเสียงเลขเข้าเลยสักอย่าง เงียบไปเลยเหมือนหลับคาโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คงเบรกเพลินแล้วมั้ง
ค่ะต่อไปนะคะข้อที่แปด请问这种车有蓝的吗请问
ฮัลโหลครับ
มาแล้ว
ปันปันจะหมดชั่วโมงแล้วนะเธอหายไปในของเธอเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ค่ะ หลับหรือเปล่า เห็นไม่ดีปันปัน มาแล้วเธอ วันนี้คง
พูดคุย
เรียนกันไปจนถึงสามทุ่มมาปันปันให้เธออย่างเงี้ย
นั่นไงหน้าจอมืด
ร้อนสักครู่ค่ะปันปัน ปันปัน จะเรียนถึงสามทุ่มใช่ไหมเธออะ ต้องไม่ต้องกินข้าวเย็นกันแล้วเนี่ยอยู่กันถึงสามทุ่มยาวๆไป อ่าโอเคนะคะ ต่อข้อที่แปดแล้วปันปัน เอาหาย กินข้าวหลับเลยไหมปันปันเอ้ย
อืม
<laughs> ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับเธอแล้ว โอเคนะคะ请问ก็คือ
ค่ะ
หน่อย这种车有蓝色吗ก็คือ รถชนิดเนี้ยมีสีฟ้าไหม ประโยคนี้คุ้นๆไหมคะ
รถชนิดนี้
มีสีฟ้าไหม ค่ะ
อืม
หลงเหยียนถังมาลำไยหวานไหม
อ่าอ่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นประมาณว่าถามถึงรสชาติ
ใช่เขาจะถาม
อ่าค่ะคุณถางหวานมาก
สวยสวย
เขาชื่อนะ
สวยเงี้ยอืม
อร่อย
เขาจะถามไม่สวยสวยเงี้ย
สวยของเขานี่เขาใช้คำว่าอะไรคะเหมยเหมยผู้เหมยหรือว่า เพียวเลี่ยงผูเพียวเลี่ยง
ไม่รู้เขาก็พูดสวยสวยอย่างเงี้ย
สวยสวยแสดงว่าเขาพูดไทยได้นิดนึง
เออ ใช่ บางคำก็ฟังไม่รู้
ไทยหยีอีเตียนเนาะโอเคนะคะข้อที่เก้า หลานเตอเฮยเตอโต
หลานเตยเออเตยตรง
หลานเตอเฮยเตอโตโย
เฮยเตยอยู่ หลานเตย อะไรนะ
ค่ะ
หลานเตย
เดี๋ยวชุดนี้คือลองแปลสิคะ
ราคาเท่าไหร่หรือเปล่า
แปลได้ไหม
หลานเตย อืม
มันอยู่ในไวยากรณ์ที่
ฉันต้องการ
อันนี้ไม่มีฉันต้องการค่ะหลานเตอคือสี
อืม
สีอะไรคะ
หลานก็สีสีฟ้า
ค่ะสีฟ้า 黑的都有สีอะไรคะ黑的ก็คือสี
เฮ้ยเธอ สีดำ
สีดำถ้าแปลทั้งคู่ก็คือสีฟ้าก็มีสีดำก็มีมีหมดเลย
อ๋อ สีดำ สีฟ้าก็มี
สีดำก็มีมีหมดเลยค่ะมีทุกมีสองสีเนี่ยมีทั้งหมด
ก็มี มีหมด
ค่ะ พี่อูหมิงไปเลยมา
明白เลยมา
อ่าโอเคไหม
เข้าใจไหม ค่ะ
ค่ะพี่ต้องตอบภาษาจีนค่ะ
ตรง ตรงเลยตรงเลย
ต้องตอบถามหมิงไปเลยมาพี่ต้องตอบเป็น
ตรงเลย 明白เลย
อ่าหมิงไปเลยถูกต้องค่ะตุ้ยเลย นะคะอ่าค่ะต่อไปนะคะอันนี้ดูตัวแรกว่าพูด พูดเป็นสกุลเงินของมัน ไม่ต้องเขียนนะคะพูดเลย
อืม
อย่าง ศูนย์จุดสองหนึ่ง หยวนก็บอกว่า
เหลียงเหมา หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม จำที่เขียนเมื่อกี้ได้ไหมคะ
เหลียง เหลียงเหมา อี้เฟิน ถูกไหมคะ
เหลี่ยงเหมา อี้เฟิน
เฟินเหลี่ยงเหมาอี้เฟินอีเฟิน
อีเฟิน อีเฟินอีเฟินอีเฟินก็ได้ค่ะอีเฟินพูดเป็นคำพูดที่ กว่าถูกต้องค่ะต่อไปค่ะ อันนี้ง่ายๆแปด
อี อีเอส ปาหยวน ปา
อยากปลาไขว้ก็ได้ใช่ไหม
ปาไข่
อ่าถูกต้องค่ะปลาไขว้ก็ได้ต่อไปนะคะ เก้าค่ะเก้าค่ะ
เจียวไข่ อี อีเหมา
ค่ะถูกต้องค่ะต่อไปค่ะ
ห้าร้อยเหรอ อู่ป่าย
ค่ะ
อู่ป่าย
สี่สิบค่ะสี่สิบ
ซื่อ สือ
ชื่อฉือ
ซื่อสือซื่อสือ
ไขว้ให้เขาว่าไขว้เขาจะพูดไขว้
一二三四十八
ไม่มีปลาค่ะ
เราไม่มีแล้วเหรอคะ
ก็คือเมื่อกี้พี่อูบอกว่าอูป่ายใช่ไหม
อูป่าย
ซื่อฉือไขว้
อ๋อค่ะ
ห้าร้อยสี่สิบ
อูป่าย 四十块
ซื่อฉือไขว้ค่ะเวลาพูดให้ใช้คำว่าไขว้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเขียนเขียนเป็นหยวนนะเห็นไหม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไข่
ต่อไปนะคะง่ายๆเลย
เดี๋ยวมันติดปาก
เออค่ะเออ
เออเฟิน
ถูกต้องค่ะตุ้ยเลยต่อไปค่ะ
อูไข่ ปา เหมา
ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะ ง่ายๆเลย
ลิ่ว ลิ่วลิ่ว ลิ่วป่าย
ร้อยร้อย ค่ะ
ลิ่วป่ายไขว้
ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งพันเรียนยัง
ยังเลยค่ะพันยัง
เชียนค่ะ
เทียนเหรอคะ
เชียนค่ะเชียน เชียนหมายถึงพันค่ะ
เชียนเชียนเหรอ
เชียนชอช้างค่ะเชียน
เชียน
ค่ะเชียนหมายถึงพัน
เชียนถึงพัน
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะจดแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เชียน
เขาต้องบอกว่า
เหลียง
อี้อะไรคะ
เหลียงเชียน
เป็นหนึ่งค่ะเอาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อี้เชียน
อี้เชียน อี้เชียน
เจ็ดร้อย
ชี
หลิงด้วย
ป่าย ชีป่าย
ชีปาย หลิง
เออนะคะ เออไขว้
ไป เออ
ไขว้
ยังยัง เออควายอ่ะอะไรอีกคะ ซาน
สาม ซานเหมา
ซานเหมา ค่ะ
เซียนเซียนคือพัน
อี้เชียนชีป่าย
อี้ อี้
เชียนคือป่าย
เซียนชื่อ
ป่าย
ป่าย
หลิง เออไข่ ซาน เหมา
หลี่เออ อ๋อเดี๋ยวนะอี้เซียน ชีป่าย
หลิง
เออไขว้ละ
หลิงเอ้อไขว้
อ๋อหลิงหลิงนี่คืออะไรศูนย์เหรอ
ศูนย์ค่ะหลิงเอ้อไขว้
หลิง
ซานเหมา
หลิง
ค่ะ ที่ที่เน้นคำว่าหลิงด้วยเนี่ยเวลาพูดกลัวเขาเข้าใจว่าจะเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อ๋อ
คือเน้นหรือไม่เวลาพูดหรือถ้าเรามาเขียนอ่ะคนฟังจะได้รู้มีศูนย์ในตัวแต่ถ้าสมมติพูดแล้วคนฟังมันจะเข้าใจเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
เออ เออ หลิง หรือสมมติว่าเป็น
อันนี้คือเน้น ค่ะโอเคนะคะต่อไปนะคะอันนี้เป็นรูปภาพ เห็นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นรูปภาพ เดี๋ยวยกตัวอย่างสักรูปหนึ่งก่อน
ห้าสิบห้าบาท
จะให้ดูแอปแอปที่เจ็ดก็ดี แอปสุดท้ายอ่ะ ที่มันพูดถึงคุณเป็นคนที่ไหนก็ได้ง่ายๆก่อน เดี๋ยวก่อนเนอะเอานี่ก่อน พี่อูอันนี้นะคะถ้าถามถามว่า เจ้อเปิ่น ฉือเตียน
เชื่อปุย
ฉือเตียน
หนังสือนี้กี่บาท
十点
สีเปลี่ยนกี่บาทกี่บาท
十点อ่ะ ตัวชาวเฉียน ก่อนนะ
ตัว
ตัวชาวเฉียน เขาบอกว่า 十点นี่คือพจนานุกรมนะคะ
ราคาเท่า
พจนานุกรม เล่มนี้ราคาเท่าไหร่
ห้าสิบห้าเดี๋ยวนะ
แปดแปดล้าน
ค่ะ ก็ตอบว่าไงคะ
เดี๋ยวนะคะ五十五块
ใช่โอเคค่ะถูกต้องค่ะพี่อู๋เดี๋ยวรบกวนดูแอปก่อนเนาะคุณจะเข้าใจไหม
อ่า
มันปังก่อน
ว่าถ้ามี
มีอีกอ่ะ
周燕，你是哪里人？
ได้ยินไหมคะ
ค่ะ ขยายหน่อยก็
เสียได้ไหม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปัญญาแล้วค่ะ ทำไงให้มันเห็นชัด
ค่ะค่ะชัดแล้วค่ะชัดแล้ว
แล้วเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าโจเยี่ยง你是哪里人
จือเยี่ยน
โจเยี่ยนคือชื่อคน你是哪里人
ที่คือเป็นคนที่ไหน
จือเยี่ยนเธอเป็นคนที่ไหนล่ะคะ
อ่าถูกต้องค่ะคุณเป็นคนที่ไหน อืม
ไหนหลายอ่ะ
นาลีหลาย
ต่อเลย
เธอเป็นคนที่ไหน
ไหนหลาย
อ่า
我是上海人，你呢？
อ้าวไม่ทัน
我是
ฉันเป็นคนที่ไหน
我是上海你呢ฉันเป็นคนฉันมาจาก
ฉัน เซี่ยงไฮ้
ไหนและคุณล่ะอ่าถูกต้องค่ะ
เธอล่ะ
我是大阪人。
我是大阪人
ป้าล่ะ
ฉัน
ฉันมาจากประเทศญี่ปุ่น เมือง
ค่ะ
เมืองโอซา โอซาก้าค่ะ
สก้าสก้า
โอซาก้าค่ะโอซาก้าค่ะ
是吗？我的日语老师。
ชื่อมา我的
เขาบอกว่าชื่อมา
สุดละกะหนึ่งสุดละกะ
是呃是吗？
ใช่ไหมอ่ะ我的日语老师也是大阪人เขาบอกว่าอ่าเราชื่อของเธออ่ะเป็นคน
แซ่
อ่าเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นคนโอซาก้าใช่ไหมที่สอนภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
อืมเราชื่อภาษาญี่ปุ่นของเธอเป็นคนโอซาก้าใช่ไหม
อืม
也是大阪人。
แค่เนี้ยค่ะมีแค่เนี้ยเขาก็บอกว่าเออหรือสรุปให้ฟังดีกว่าปวดหัว
แต่เขาถ้าเวลาคนจีนคุยเขาจะเขาจะคุยไวเนาะ
ค่ะ ค่ะคุยเร็วมากเขาก็ถามคุณเป็นคนที่ไหนใช่ไหมเมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
โจเยี่ยนคนที่ไหนแล้วก็ฉันเป็นคนเซี่ยงไฮ้อีกคนก็ตอบว่าฉันเป็นคนโอซาก้าแล้วโจเยี่ยนก็บอกว่าครูของฉันน่ะที่สอนจีนก็เป็นคนโอซาก้าเหมือนเธอเลยแค่นี้ค่ะจบสั้นไหมพี่อุ
อืม
อืมโอเคพี่อุเซี่ยเคอค่ะเชี่ยเชี่ยค่ะ
再见老师。
ค่ะเจเจใจเชียงค่ะ